ฟลุค-ปุ๊กปิ๊ก ซ้อนแผนสลับเศียรนาค เต๋า-ต่อ ติดกับใน ขุมทรัพย์ลำโขง เกิดเรื่องวุ่นวายไม่เว้นแต่ละวันเพราะต่างฝ่ายต่างงัดกลวิธีที่จะได้เศียรนาคมาครองในละคร ขุมทรัพย์ลำโขง ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 งานนี้ดาวร้ายอย่าง เต๋าสมชายเข็มกลัด และมือขวาอย่าง ต่อเรื่องฤทธิ์วิมล เจอแผนซ้อนแผนของหนุ่ม ฟลุกจิรัตน์ด่านบวรเกียรติ และสาว ปุ๊กปิ๊กนอนเนนอชันวันปากาศิษที่ลงทุนแปลงโฉมเป็นสาวแขก แกงหม้อใหญ่สับขาหลอกรมควันปล่อยแก๊สพิษหวิดตายเบื้องหลังจะเป็นอย่างไรมีภาพให้ชมกัน เป็นฉากที่เหไมโลอี้ปุ๊กปิ๊กนอนเนนอชันในคราบฟาริสรีบรออยู่ในมุมมืดราชสีห์เต๋าสมชัยจับตามองเหไมโลอี้แบบไม่ไว้ที่ด้านในของอาคารร้าง เห็นเศียรนาคสีรุ้งตั้งอยู่มีสายสิญจน์พันรอบราชสีห์ตาเป็นประกายหยิบเศียรนาคขึ้นมาดู แต่แล้วราชสีห์ก็รู้ว่านี่คือของปลอมเลยฟาดเศียรนาคแตก เหไมโลอี้รีบปิดประตูขังทั้งสองไว้แล้วแก๊สพิษก็ถูกปล่อยประตูเด้งออกเหไมโลอี้กระเด็นด้วยแรงดันแก๊สบรมชัยฟลุกจิระที่ดักรออยู่ก็มาชิงเศียรนาคของจริงไป แต่เจอพลังเศียรนาคที่รุนแรงมากทำให้บรมชัยสลบ เบื้องหลังฉากนี้ทีมงานยกกองไปถ่ายทำที่อาคารร้างย่านใจกลางเมืองเป็นฉากที่ช่วงชิงเศียรนาคอีกเช่นเคย แต่การชิงเศียรนาคในครั้งนี้ ไม่ได้มาบู๊ฟาดฟันกันแต่อย่างใด แต่จะเป็นการชิงเศียรนาคในรูปแบบของการใช้สมองสับขาหลอกจนเหยื่อติดกับดักซึ่งเหยื่อในครั้งนี้กลายเป็นหนุ่มเต๋าดาวร้ายของเรานี่เอง ด้านสาวปุ๊กปิ๊กวันนี้มาในมาดสาวอาหรับจัดเต็มเพราะต้องแปลงโฉมชุดใหญ่จนเต๋าและต่อแซวว่าสวยผิดหูผิดตาน่าจะน้องอีส่วนหนุ่มฟลุกที่งานนี้ต้องมาถ่ายทำในโกดังร้าง ที่ทั้งฝุ่นและร้อนแต่ด้วยเสื้อผ้าที่ฟลุกใส่นั้นสุดและเสื้อแขนยาวจะเต็มขนาดนี้จนหนุ่มฟลุกแซวตัวเองขำๆว่านี้ไม่ดู location อีกแล้วฮ่า พูดเลยว่างานนี้ทีมงานเตรียมทิชชูไว้รอเลยเพราะมีเต๋าระเบิดแน่นอน55หลังจากที่นักแสดงซักซ้อมคิวต่อบทจนแพ้ปังแล้ว ถ่ายจริงเริ่มที่ปุ๊กปิ๊กคนจากรถเดินเข้าตึกไปก่อนเต๋าและต่อเดินตามมาติดด้วยทีท่าระวังตัวสุดๆเต๋าและต่อเห็นเสียรนาคอตั้งอยู่บนตู้ภายในห้องทั้งสองรีบเข้าไปหยิบเศียรนาค เต๋าจับสังเกตได้ว่านี่มันเศียรนาคปลอมเต๋าเดือดทุ่มทิ้งทันใดนั้นประตูในห้องปิดล็อกและมีแก๊สพิษปล่อยออกมาต่อพยายามก้มตัวปกป้องเต๋า จนถูกแก๊สกัดหน้าผู้พองเต๋าหยิบอีกเศียรมาปล่อยพลังจงเหไมโลอี้ที่อยู่ด้านนอกถูกแรงประตูอัดกระเด็นออกทำให้เต๋าและต่อพยุงร่างกันออกมาแต่เจอฟลุกดักรออยู่ข้างนอกบูและชิงเศียรจนเต๋าและต่อต้องหนีชีวิตรอด